อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางสาวนอซิกินเจแว นำเสนอเครื่องมือการประเมินสภาพเพื่อการใช้โมเดล แบบสอบถาม รูปแบบบริหารการศึกษาตามแบบอัชชาโมเดล คำชี้แจง หนึ่ง แบบสอบถามนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา เรื่องรูปแบบบริหารการศึกษาตามแบบอัชชาโมเดล ของนางสาวนอซิกินเจแว สอง แบบสอบถามนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษารูปแบบการบริหารการศึกษาตามแบบอัชชาโมเดล สาม แบบสอบถามนี้แบ่งออกเป็นสามตอน ดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่สอง รูปแบบบริหารการศึกษาตามแบบอัชชาโมเดล ตอนที่สาม ข้อแนะนำและข้อเสนอแนะ รูปแบบบริหารการศึกษาตามแบบอัชชาโมเดล A. Adoptions of Modern Teaching Methods การนำวิธีการสอนที่ทันสมัยให้ทันกับยุคปัจจุบัน T. Teacher Development การพัฒนาครู S. Student Centric Approach การใช้แนวทางที่ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลาง H. Hands-on Learning การเรียนรู้โดยการทำ A. Assessment and Improvement การประเมินและการปรับปรุง แบบสอบถาม รูปแบบการบริหารสถานศึกษา ตามโมเดล อัชชา คำชี้แจง กรุณาทำเครื่องหมายถูกในข้อที่ตรงกับความเป็นจริงและในช่องที่ตรงกับความคิดเห็นของท่านมากที่สุด ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศ อายุ ระดับการศึกษาสูงสุด ตำแหน่ง และประสบการณ์ทำงาน ตอนที่สอง แบบสอบถามเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารสถานศึกษา ตามโมเดลอัชชา ประกอบด้วยสี่ด้าน จำนวน สิบเจ็ด ข้อ เป็นแบบมาตรฐานส่วนประมาณค่า ห้า ระดับ โดยให้ท่านพิจารณาว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดลอัชชาในระดับใด โดยพิจารณาตามเกณฑ์ ดังนี้ ระดับที่ห้า หมายถึง การบริหารสถานศึกษาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษา ตามโมเดลอัชชาอยู่ในระดับมากที่สุด ระดับที่สี่ หมายถึง การบริหารสถานศึกษาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดลอัชชาอยู่ในระดับมาก ระดับที่สาม หมายถึง การบริหารสถานศึกษาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดลอัชชาอยู่ในระดับปานกลาง ระดับที่สอง หมายถึง การบริหารสถานศึกษาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดลอัชชาอยู่ในระดับน้อย ระดับที่ หนึ่ง หมายถึง การบริหารสถานศึกษาตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดลอัชชา อยู่ในระดับน้อยที่สุด รูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามโมเดลอัชชา A. Adaptation of Modern Teaching Methods หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมครู ได้มีการจัดการออกแบบแผนวิเคราะห์หลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนในทุกภาคเรียน เพื่อหาความจำเป็นให้สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษา สอง ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับครู มีการกำหนดเทคนิควิธีการสอนให้มีความหลากหลาย ทันสมัยกับยุคปัจจุบัน สาม ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับครูผู้สอน มีการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา T. Teacher Development สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับครูมีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคเพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการพัฒนา ห้า ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดอบรมความรู้ใหม่ เรื่องแผนการจัดการเรียนรู้ให้ครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง หก ผู้บริหารสถานศึกษาเปิดโอกาสให้ครูเข้าร่วมประชุมสัมมนา เพื่อให้ความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลและพัฒนาศักยภาพของตนเอง S. Student Centric Approach H. Hands-on Learning เจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจ และความสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้เรียนปฏิบัติจริงทั้งภายใน และภายนอกสถานศึกษา แปด มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งให้ผู้เรียนมีบทบาท และมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้มากที่สุด เก้า มีการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้โดยใช้วิธีการและสื่อที่หลากหลาย ประกอบการใช้คำถาม ทบทวน หรือแสดงความคิดเห็น สิบ มีการจัดการเรียนการสอนในลักษณะที่มุ่งให้ผู้เรียนร่วมแสดงออกด้วยการตั้งคำถาม ตอบคำถาม ตามแบบของกรอบแนวคิดที่หลากหลาย สิบเอ็ด มีการจัดการเรียนการสอนในลักษณะที่มุ่งให้ผู้เรียนต้องมีการร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อให้ได้ความจริง ข้อเท็จ และคำตอบที่ต้องการ A. Assessment and Improvement สิบสอง มีการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสรุปภาพรวมเรื่องที่เรียนหรือสรุปสาระสำคัญ สิบสาม มีการใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย สิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการจัดกิจกรรม เช่น การสรุป การทดลอง การบันทึก การตรวจสอบผลงาน สิบสี่ มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้เดิมที่ได้มา สังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ใหม่ สิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงสภาพของแผนจัดการเรียนรู้ที่มีจุดด้อยให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงสภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนด และ สิบเจ็ด มีการเปลี่ยนแปลงสภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อเป็นการเพิ่มของประสิทธิภาพของการดำเนินงานให้ตรงตามความต้องการ ดิฉันขอจบการนำเสนอ เครื่องมือการประเมินสภาพเพื่อการใช้โมเดลตามรูปแบบโมเดลอาชา ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอบคุณค่ะ